สวัสดีค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาพูดในส่วนของผลิตภัณฑ์ตัว แชมพู แชมพูมักเคิร์ฟนะคะ มีสมุนไพรแปดตัวด้วยกันนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างล่ะหนึ่งเลยตัวพลูคาว พลูคาวนะคะ ก็คือเขาจะไปอุดมด้วยสารที่เขาเรียกว่าสารดีคาโนอิสซาลิกาซิไฮนะคะ ซึ่งเป็นฤทธิ์ตัวนี้นะคะ ฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะคะ แล้วก็มีวิตามินและธาตุต่างๆด้วยนะคะ อันนี้คือเป็นตัวหลักเลย จริงๆอะสารคือคือตัวตัวพลูคาวเนี่ยต้องบอกก่อนว่า คือต้องต้องบอกก่อนว่าแชมพูตัวนี้มันเป็นสูตรลับ เป็นต้นตำรับ ซึ่ง คิดค้นมาประมาณ สามสิบ กว่าปีแล้วนะคะ ในตัวนี้เป็นต้นตำรับสูตรพิเศษเลย แล้วก็ทุกแหล่งแหล่งการผลิตเนี่ยมาจาก ฟาร์มปิดทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่ง ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวชูโรงเลยตัวพลูคาว จากนั้นมันมีสมุนไพรอีกเจ็ดตัว ตัวที่สองก็คือกระเมงนะคะ ตัวกระเมงเนี่ยดอกเขาจะเป็นสีขาวใบเขาจะเล็กนะคะ สรรพคุณของกระเมงก็คือเรื่องของชะลอ เรื่องของความหงอกก่อนใบ รักษาโรคผิวหนัง ผื่นคันนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวโรคผิวหนังที่แบบเรื้อรัง แล้วก็มันจะทำให้เส้นผมดกดำขึ้นด้วยนะคะ ตัวกระเมง ตัวต่อมาก็คืองาดำ งาดำเนี่ย คือถ้าจะให้ดีเนาะมันจะมีต้องทานคู่กับผลิตภัณฑ์งาดำ สารสกัดงาดำเย็นนะคะ จะทำให้ผมนี้แบบงอกเร็วมากนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวไหนเดี๋ยวเพชรภาจะแนะนำอีกทีนึงนะคะ ตัวงาดำเนี่ย คือถ้าคนเนี่ยอยู่ในวงการเขาจะรู้เลยว่างาดำอ่ะมันช่วยในเรื่องผมไม่ให้หลุดร่วงนะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันลดอาการผมงอกก่อนวัยได้เหมือนกัน แล้วก็อุดมด้วยสารสำคัญที่เป็นเหมือนแบบเขาเรียกอะไรสารที่ให้อาหารสำหรับเส้นผม อย่างเช่นพวกเซซามิน พวกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แร่ธาตุต่างๆ คือบำรุงเข้าไปในหนังศีรษะของเรานะคะ มันก็เลยทำให้รากผม แล้วก็ไปกระตุ้นระบบหลอดเลือดด้วย ซึ่งมันจะเป็นสรรพคุณคล้ายๆกับในส่วนของพลูคาว แต่พลูคาวมันเรื่องของเชื้อรา แล้วก็มันจะมีตัวเนี้ยเข้าไปกระตุ้นระบบทำให้หล่อเลี้ยงเลือดของหนังศีรษะได้ดีขึ้นนะคะ ตัวต่อมาคือตัวบอระเพ็ดนะคะ บอระเพ็ดโอ้ยบอระเพ็ดที่เข็ดขมอ่ะมันขมแน่นอนแหละ แต่รู้ไหมสารขมที่บอระเพ็ดมันทำให้ ต้านอนุมูลอิสระได้นะคะ ซึ่งนั่นหมายความว่า นอกจากว่า ตัวเส้นผมเราเนี่ยคือคือก็รู้แล้วเนาะอนุมูลอิสระถ้ามันเยอะมันจะทำให้เราแก่เร็ว ตัวนี้มันไปต้านมันก็เป็นอีก เป็นเป็นอีกตัวหนึ่งที่เข้าเข้าไปทำให้ผมเราอ่ะไม่ไม่งอกนะคะ ผมชะลอผมแบบงอกลงอาการผมงอกแล้วก็ผมร่วงก็จะลดลงเหมือนกันนะคะ คือแล้วก็เรื่องของรังแค คันอะไรพวกนี้มันก็จะช่วยด้วยนะคะตัวต่อมาก็คือว่าในส่วนของใบหมี่นะคะใบหมี่เนี่ย คือคือมันจะเป็นดอกที่เป็นฝอยๆสีขาวๆสีเขียวลดอาการคันของหนังศีรษะกลากเกลื้อนนะคะซึ่งเป็นยาสระผมด้วยป้องกันรังแคแล้วก็ทำให้ผมนุ่มนุ่มด้วยนะคะในส่วนของใบหมี่นะคะ ตัวใบหมี่เองเขาก็จะมีสรรพคุณในตัวหนึ่งคือเขาจะเหมือนเป็นสารเคลือบผมเห็นไหมถ้าผมมันเงาๆอย่างเงี้ย นี่คือเป็นส่วนหนึ่งมาจากใบหมี่เหมือนกันนะคะแล้วก็ทำให้ผมชุ่มชื้นนะคะตัวต่อมาคือดอกอัญชันแน่นอนแหละดอกอัญชันเนี่ยทุกๆสรรพคุณทุกๆยี่ห้อเนี่ยมีหมดเลยนะคะตัวของเราก็มีเหมือนกันในส่วนของดอกอัญชันก็ทำให้ดกดำนะคะแล้วก็ทำให้ผมแบบผมที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยเงางามยิ่งขึ้น แล้วก็ตัวต่อมาเรามีตัวน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นด้วยซึ่งจะ เทียบกับ conditioner ได้เลยเพราะว่าเราใส่น้ำมันมะพร้าวเข้าไปมันทำให้ผมอะลื่นแล้วก็ไม่พันกันนะคะแล้วก็น้ำมันมะพร้าวเองก็จะทำให้ บริเวณที่มันลอกเป็นขุยเนี่ยดีขึ้นได้เหมือนกันแล้วก็ตัวสุดท้ายคือว่านหางจระเข้ว่านหางจระเข้นี้คือสรรพคุณคือเขาเหมือนดีท็อกผมเลย คือลดการสะสมของแบคทีเรียแล้วก็บำรุงรากผมให้สลวยเงางามได้เหมือนกันแล้วก็จัดทรงผมได้ง่ายแล้วก็ทำให้ผมสุขภาพดีทั้งหมดนี้ค่ะเป็นสมุนไพรแปดตัวที่อยู่ในส่วนของแชมพูแล้วก็เซรั่มนะคะซึ่งเซรั่มอ่ะความเข้มข้นมันจะมากกว่านะคะก็คือเป็นเจลเป็นเนื้อเจลนะคะอันนี้คือส่วนผสมทั้งหมดเลย เรามาดูสรรพคุณเนาะ แน่นอนอะ หลักๆเลยมันช่วยในเรื่องอะไรบ้างก็คือแปดปัญหาของเส้นผมเลยคือปัญหาการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะ ทำให้ผมนุ่มเงางามนะคะแล้วก็ มีน้ำหนักด้วยนะคะตัวที่สี่นะคะกระตุ้นให้ผมยาวเร็วอ่าสำหรับคนที่มีปัญหาผมแบบยาวช้าอ่าแล้วก็มีตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยกระตุ้นนะคะแล้วก็อาการคันหนังศีรษะตกสะเก็ดขาวและผื่นแดงดีขึ้นนะคะอันที่หกเลยชะลอผมงอกนะคะที่มันงอกๆอยู่อันที่มันงอกไปแล้วเนี่ยเราก็ทาทาเข้าไปปกติแล้วผมมันงอกไปปุ๊บมันจะเริ่มมีเส้นที่สองที่สามอ่าเราก็คือทาจุดนี้ลงไปเลยดูที่เส้นอื่นมันจะขึ้นมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือทาเข้าไปเลยแล้วก็แน่นอน หนังศีรษะไม่มันเห็นไหมคะ คือผมมันเงาก็จริงนะแต่หนังศีรษะมันไม่ได้มันนะไม่ได้มันไม่ได้เงาเพราะจากความมันนะคือมันจากตัวตัวสารสมุนไพรพวกนี้แล้วก็ช่วยไปบำรุงรากเพราะว่ามันเหมือนเป็นการเติมสารอาหารเป็นการบำบัดเส้นผมด้วยเติมสารเข้าไปบำรุงรากเส้นผมของเราแล้วก็สุดท้ายคือ ผมที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย ก็เสริมสร้างผมให้มันเกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็เป็นผมที่แข็งแรงนะคะแล้วที่สำคัญนะคะทั้งสองตัวนี้ผลิตจากธรรมชาตินะคะ